สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดนะคะ นั่งอยู่บนฐานบัวสองชั้นค่ะ มีกรอบสแตนเลสให้เรียบร้อยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เทียบกับเหรียญ10นะคะ ดูความสูงนะคะ ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ